เกิดเหตุเรือตรวจการของฟิลิปปินส์กับจีนหวิดจะชนกันในทะเลจีนใต้
ครับ
จากรายงานของ
ครับ
AP ซึ่งบอกนะครับว่าการเผชิญหน้ากันระหว่างเรือของจีนและฟิลิปปินส์ในทะเลหลวงนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับใกล้ๆกับสันดอน Second Thomas Shoal หลังหน่วยยามฝั่งของฟิลิปปินส์นั้นเชิญผู้สื่อข่าวกลุ่มหนึ่งซึ่งมีตัวแทนจาก AP เข้าร่วมลาดตระเวนในเส้นทาง 1,670 กิโลเมตรเป็นครั้งแรกภายใต้ยุทธศาสตร์ใหม่ที่มีจุดประสงค์ที่จะเปิดโปงท่าทีก้าวร้าวและอุกอาจของจีนในทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นเส้นทางนะของการส่งสินค้ามูลค่าราว 5 ล้านล้านดอลลาร์จากทั่วทุกมุมโลกในแต่ละปีนะครับ ในการลาดตระเวนครั้งนี้เนี่ยเรือตรวจการชายฝั่งที่ชื่อว่ามาลาปัสกาวแล้วก็เรือ BRP มาลาบริงโกของฟิลิปปินส์ล่องไปตามเส้นทางแนวน่านน้ำที่เป็นจุดพิพาทกับจีนนะฮะ รวมทั้งเกาะแก่งต่างๆที่ทางรัฐบาลกรุงมะนิลาอ้างสิทธิ์ครอบครองอยู่เช่นกันนะเพื่อที่จะดูว่ามีการรุกล้ำหรือว่ามีการละเมิดทำประมงผิดกฎหมายหรือว่าเหตุการณ์คุกคามใดๆหรือไม่นะครับแต่ว่าเมื่อเรือสองลำของฟิลิปปินส์เนี่ยเข้าไปอยู่บริเวณที่จีนควบคุมอยู่นะครับฟิลิปปินส์ก็ได้รับวิทยุเตือนเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะฮะให้ถอยออกไป
ครับ
This is China Coast Guard Vessel 5201. This is a solemn statement. According to the Chinese laws and the international laws, China
ถึงอย่างนั้นนะครับเรือของฟิลิปปินส์ก็ยังล่องต่อไปในสันดอนดังกล่าวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะสแปรตลีย์ที่เป็นจุดพิพาทกันระหว่างสองประเทศและเรือตรวจการชายฝั่งของจีนก็ส่งคำเตือนให้ออกจากพื้นที่ดังกล่าวจนนำไปสู่การตอบโต้ระหว่างสองฝ่ายจนระดับความตึงเครียดพุ่งสูงขึ้นนะครับและเมื่อถึงจุดหนึ่งนะฮะผู้สื่อข่าวบอกว่าฝ่ายจีนนั้นวิทยุเตือนว่าเนื่องจากคุณไม่สนใจคำเตือนของเราเราจะดำเนินมาตรการที่จำเป็นตามกฎหมายในลำดับถัดไปต่อคุณและผลลัพธ์ใดๆที่ตามมานั้นจะเป็นสิ่งที่คุณต้องรับไว้เองนะครับจากนั้นเรือจีนที่มีขนาดใหญ่กว่าก็แล่นเข้าใกล้มานะครับและขณะที่เรือมาลาปัสกาวกำลังเดินเครื่องตัวไปข้างหน้าทางสันดอนเรือจีนก็ขยับมาปิดกั้นโดยมีระยะห่างระหว่างหัวเรือเพียง 36-46 เมตรเท่านั้นนะฮะและเพื่อไม่ให้เกิดการปะทะกันกัปตันเรือฟิลิปปินส์ก็สั่งให้เรือกลับลำทันทีและสั่งดับเครื่องให้เรือหยุดแล่นด้วยนะครับผู้สื่อข่าวรายงานแล้วก็บันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดไว้รวมทั้ง
ครับ
ลูกเรือทั้งหมดต่างก็ตกอยู่ในภาวะตกตะลึงนะฮะจนกระทั่งเรือมาลาปัสกาวนั้นหยุดทันก่อนที่จะเข้าชนเรือของจีนนะฮะหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับกัปตันเรือก็ได้สั่งให้เรือทั้งสองนั้นแล่นออกจากพื้นที่บริเวณดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยของเรือและทุกชีวิตบนเรือด้วยครับ